คำเตือน <coughs> คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามเข้าใจไหม ควรใช้ลูกตาในการรับชมนะครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ปะเมียวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ AMB Thailand โยโยเหมือนเดิมครับ <laughs> ก็จะมาเล่นเกมโลมาม่าเหมือนเดิมนะครับก็มาที่ทุนที่386เลยนะครับผม <laughs> ทำไมเจ้าก็เอาทุนมากวนตีนได้อยู่ไว้ <laughs> เอามันเป็นทริคเนี่ยเดี๋ยวนี้คือถ้าเราเอามาเสมอแบบ400เป๊ะๆนะครับมันจะโดนดูดนะครับ เว้ย อีหยังก็เป็นทริคเบิร์ดนะครับผม <laughs> อีหยังก็เป็นสูตรเบิร์ด <laughs> เอาก็แล้วแต่จะคิดกันเอานะครับว่ามันเป็น อีหยังว่าเขาเอิ้นอีหยังว่า โอ้ยนึกบ่ออกนะครับปวดหัวหลายนะครับเอาซ้ำมันทั่วนะครับ เข้าเกมกันต่อดีกว่านะครับเขาเอิ้นว่าอีหยังว่านั่น <laughs> จอมสงสัยเลย <laughs> ไม่ธรรมดานะครับ ไปกันตัวเลยนะครับใส่เบียด30ยาวๆไปเลยนะครับ แตกก็แตกครับผมไม่แตกก็เบิดดากเนาะครับเนาะ ยาวไปยาวไปนะครับ ก็456ปะเมี่ยวนะครับก็จะลงแต่เกมโลมาม่านะครับไม่มีเกมอื่นเลยนะครับ จริงๆนะ แต่ละสไตล์ของแต่ละช่องผมมันจะไม่เหมือนกันนะครับส่วนช่อง V1 จะเป็นพวกค่าย PP PG อะไรประมาณนี้เนาะเอาแล้วไงดอกไหนนะครับ โอ้ยพยายามมีโอกาสได้จักบาทบ่เนาะ <laughs> ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกค่าย PG นะครับ V1 เนาะส่วน V2 ก็จะเป็นไฮโลไทยโลมาม่านะครับปนกันไปนะครับ ส่วน V3 ก็จะเป็นของค่ายโจ๊กเกอร์เป็นเกมต่างๆนะครับโอ้ยสาขาหลายขนาดได้ดูดิ <laughs> แล้วอีกสาขาหนึ่งยังไม่ทันได้ทำนะครับยังคิดไม่ออกนะครับเอาไว้ก่อนนะครับ กับ456 TV นะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับอีกช่องหนึ่งเนาะ ก็เอาไว้หลายๆช่องพี่น้องเอ้ยเปิดสาขาแข่งกับซีเว่นนะครับ <laughs> เต็มเครื่องเนาะครับเนาะ สวยงามนะครับ สวยงามสวยงามปันเต็งนะครับเราให้ใส่กันต่อเอ้ย พอขึ้น45ดูดรัวๆเลยนะครับจะหมดดากแล้วนะครับองุ่นช่อง2ครับผมไอ้ช่อง3ตกลงมา ได้ฟ้าหอยเทียน <laughs> โอเคไปกันต่อนะครับเอ้ย จะหมดดากแล้ว มาหอยสวงครับผมหอยซ่องสวงตกลงมางามๆเอ้ยดอกนี้ก็เต็มเคียงครับผม หอยสวงครับผมหอยสวงยังต้องการอยู่โอ้ยนี่แม่ตกตรงกลางนี่แม่นี่ <laughs> ไปตกยังทางขางคุณแม่โอ้ เอาบางทีก็เต็มเคียงอีกครับผม สวยสวยสวยเอาได้อยู่นะครับ อื้อมันนี่แม่ โอ้ยเต็มเคียงครับผม มาดาบถังยาหนึ่งครับผม สวย ขอตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งเข้าใจยากมากเกมโลมาม่านี่ครับเอาแค่ใส่60ไปเลยนะครับ วัดกันไปเลยนะครับ เหมือนกำลังจะมานะครับความรู้สึกนะครับเล่นนานๆเล่นบ่อยๆมันรู้สึกว่ามันจะมาเลยก็เลยใส่ไปเนาะครับเนาะ ไม่มีทริคไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นนะครับ มั่วอย่างเดียวนะครับมั่วคือกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย <coughs> เอาแบบนี้ก็เต็มเคียงครับผมอุ้ยไหวเนาะพี่น้องเอ้ย ถ้าถูกไอ้ขิงปะทูข่อยเมื่อกี้นี่มีแตกครับกูหนีเด้อสิบอกให้เด้อ อุ้ย อุ้ยแต่ข่อย เรียนมา 3-4 มื้อนี่ข่อยสังเกตเบิ่งนะ bet 60 bet 45จะเข้าช็อตสวยๆเยอะกว่านะครับ ส่วนขึ้น bet 150ช็อต big win จะเต็มที่แค่ big win นะครับ bet 150นะครับ พอขึ้น bet ถึง bet 150ปุ๊บมันจะมีแค่ช็อต เป๊ะเป๊ะเป๊ะไปไปมามานะครับขึ้นไวก็จริงนะครับแต่ก็ลงไวเหมือนกันนะครับ bet 150เนาะ แต่ผมว่า bet 60 45เนี่ยเข้าช็อตสวยๆหลายช็อตแล้วครับ มาองุ่น โอเค ได้อยู่นะครับจังหวะนี้ โอ้ยอีหยังวะไปกับตัวเลยนะครับ ว้ายอีหยังวะอีหยังวะ <laughs> เอาแล้วไงดอกนี้ก็เต็มเครื่องครับผมสวยงามสวยงามปันเต่งเนาะครับเนาะเอาหอยบางนี่ก็เต็มเครื่องครับผม <laughs> เอาหอยมาแบบนี้ก็เต็มเครื่องอีกครับผมโอ้ยหมาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยดาบถังหยางกันมาแล้วครับเอาก็เต็มเครื่องอีกครับผม <laughs> ขี่เสือนแท้ดิ <laughs> เอาก็มาเต็มเครื่องอีหลีเนาะที่ใครว่าจังไหนน้องฮือโอเคก็ big win เลยนะครับโอเคได้อยู่นะครับ มาใส่กันไปเลยนะครับเอาดอกนี้ก็เต็มเครื่องอีกครับผม สวยงามนะครับสวยงามปันแต่งเนาะครับเนาะเต็มเครื่องอีกครับผม <laughs> มันได้จังซี่ดีครับ ให้มันได้อย่างนี้สินะครับเอาได้อยู่นะครับตอดตอดแต๊ดแต๊ดไปนะครับ ก็เข้า free spin ที่ bet 75กันนี้ก็เตรียมใจดี เตรียมตัวดีใจรอรวดนะครับเพราะมันแบบมัน bet สูงนะครับ เผื่อโดนช็อตเอฟเอียบนี่เว้ยมีแต่ขึ้นอย่างเดียวนะครับพูดได้ ใครอะไรอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ฟันแบบนั้นแหละไปเรื่อยๆนะครับ ทีละ50ทีละ30ก็เอานะครับโอเค ก็จบไปที่950นะครับทุนเรามา300เอ้ยได้ฮอด1,500พอเศร้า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 เปว่าพอนะครับโอ้ยได้1,100แล้วข่อยก็บ่อยู่แล้วนะครับ เฮ้ยได้ตั้ง2เท่าที่เราเอามานะครับ ไปพี่น้องได้แล้วก็ เปิดหนีอัดลาซะ <laughs> ไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่านะครับผมไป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 แยกย้ายครับผม